ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล ชวนสายกินดื่มมาสนุกในบรรยากาศ Kanpai Time ชิมเมนูเด็ดห้ามพลาดจากร้านดังในโซน Signature Live Kitchen และ Variety Japan Food แนว Ready to Eat ทั้งคาวหวานสไตล์ original อีกมากมาย อาทิร้านคูโรคิไอโร สูตรความอร่อยต้นตำรับจากจังหวัดฟุกุโอกะ ร้านเคียวไดราเมง ร้านราเมงเหนียวหนึบ เพราะใช้ไข่ไก่มากกว่าแป้ง และอีกหลายเมนู ร้านมัตสุริกับเมนูทาโกยากิ ไส้ปลาหมึกยักษ์ สูตรต้นตำรับจากโอซาก้า เมนูโอโกโนมิยากิ หรือพิซซ่าญี่ปุ่น ทำจากแป้งสาลีผสมน้ำ คลุกกับกะหล่ำปลีหั่นฝอยและเนื้อสัตว์ ย่างบนแผ่นกระทะเหล็กเป็นแผ่นกลม มักทาซอส บีบมายองเนส และโรยด้วยผงสาหร่ายกับปลาแห้ง อร่อยล้ำฉ่ำซอส และอีกหลายเมนู ร้านทาคุย่าโอโกโนมิยากิ กับเมนูโอโกโนมิยากิ ที่นำมาม้วนด้วยตะเกียบ เป็นอาหารที่นิยมรับประทานประจำงานเทศกาลต่างๆของญี่ปุ่น มีหลายรสสดจากเตา อาทิหน้าหอยเชลล์หน้าไข่กุ้ง เนื้อวากิว หน้าต้นหอมญี่ปุ่นเป็นต้น จาลักคอนเนอร์ มาพร้อมกับขนมติดอันดับของฝากอันดับหนึ่งจากญี่ปุ่น ร้านเลิฟซูชิแซลมอน กับเมนูซาซิมิแซลมอน และปลาหมึกสดๆ คัดคุณภาพพรีเมียม พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บ ร้านเอวาฟเฟิลชิมโมชิหยดน้ำ และชาเขียววาฟเฟิลไดโนไทยากิ มินิเค้กไข่ญี่ปุ่น ขนมปลาไทยากิ สูตรแป้งนุ่มดั้งเดิมสไตล์ญี่ปุ่นแท้ ชิบะ 10 เยน ขนมเหรียญ 10 เยน ดีไซน์เหมือนเหรียญ 10 เยน เนื้อแป้งคล้ายแพนเค้ก มีความนุ่มฟู ชีสยืด หอมเนยสดสุดๆ พบกับกิจกรรมและโปรโมชั่นสุดพิเศษที่ร่วมรายการระหว่างวันที่ 25 ตุลาคม ถึง 4 พฤศจิกายน 2567 เอาใจ Japan Lover เพียงกินช็อปร้านที่ญี่ปุ่นภายในศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล ครบ 800 บาท รับฟรีบัตรกำนัลเซ็นเพย์ voucher มูลค่า 100 บาทจำนวน 1 ใบ จำกัด 150 สิทธิ์ จำกัด 1 สิทธิ์ต่อท่าน ตลอดรายการ พิเศษสำหรับ Cosplayer ร่วมกิจกรรม Matsuri Hoshi Cosplay X มาไรโคส พร้อมรับสิทธิพิเศษจากร้านค้าภายในศูนย์การค้า ช็อปเสื้อผ้าแฟชั่นญี่ปุ่นจากร้านยูนิโคลครบ 2,000 บาท รับฟรีบัตรชมภาพยนตร์จากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์มูลค่า 240 บาทจำนวน 1 ใบ จำกัด 50 สิทธิ์จำนวน 1 สิทธิ์ต่อท่านตลอดรายการ มากินดื่มชิล จอยให้สุดทุกรสชาติในสไตล์ญี่ปุ่นแท้กับ Japan Signature 2024 ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล 25 ตุลาคมถึง 4 พฤศจิกายน ต่อด้วยเซ็นทรัลโคราช 3 ธันวาคมถึง 10 ธันวาคมนี้
น้ำมี